ด้วยมือซ้ายดุนเนี่ยแหละครับ
เฮ้ย
เบื่อไหมครับเวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟินโดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา69บาทต่อเดือนนะครับปกติ 209 บาทนะครับล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์นะครับต่ออายุเมลเดิมได้มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับคนที่อยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี 129 บาทไปเลยนะครับเพียงสแกน ID Line อยู่หน้าจอนี้พิเศษนะครับตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับก็ลุ้นรับเงินไปเลย 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับรับประกันจากช่องผมนะครับได้
เพจเจนักเกมมิ่งขาย ID M ล้วน ID ดอง ID พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม RoV Free Fire Mobile Legends PUBG Mobile Roblox Call of Duty และอื่นๆราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนักเกมมิ่งได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
คุณเคนพร้อมไหม
ไม่พร้อมมาผมไม่ได้ดูอยู่อะผมเล่นลง ranking ไปแล้วเสียใจด้วย
คุณโทคุณพร้อมไหม
ลีลาลีลาเยอะเกินอ่ะคุณผมนั่งเล่นเกมแล้ว
ผมว่า
ผมว่าผมเปิดเลยผมไม่ถามใครละผมเปิดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวยังไงตรงนี้ไม่ต้องไปลุ้นอะไรกันหรอกเดี๋ยวเราไปลุ้นกันในเกมแล้วกัน
A few moments later.
อ่ะเนี่ยพี่โทเด็กเขาถามจะ stream วันไหนคุณบอกได้ไหมหรือว่ายังไม่รู้ใช้คำว่ารอติดตาม
ผม นะผมเดี๋ยวผมขอซื้อของให้เรียบร้อยก่อนถ้าได้เดี๋ยวติดตาม
พี่โทบอกใช้คำว่ารอติดตามแล้วกันคุณบูดิตรอติดตามก่อนแล้วกันเพื่อน
ได้หน้าเพจครับ ขอบคุณครับ
เนี่ยยังไงคุณก็อัปเดตให้น้องๆหน่อยแล้วกันนะคุณโท
ได้ครับคุณบอง
โอเคคุณโทครับ
ครับผม
คุณเคนครับคุณเคนจะมาเล่นอะไรแบบนั้นล่ะเงิน
ว่าไงครับ
M ผมเอาจริงเงิน M มันดูยากขึ้นป่ะคุณเคนคุณรู้สึกป่ะ
ใช่
เออกูไม่รู้มันจะปักทำไมเหมือนกันเนี่ย
นั่นดิ
มัน
คืออ่ะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าแม่งแป๊บนึงนะ
เพื่ออะไรวะ
B คือ billion 1 4 พันพัน
อ่า
09 ตัวครับบิลเลียน
หมื่นแสนล้านล้านล้านอย่างเงี้ยคือผมมี2 ล้านล้านป่ะ
20ป่ะ
อืม
20 ล้านล้านอ่ะเฮียเอ้ยอ่ะโอเค
20 ล้านละ อ่าใช่ป่ะเออ
20 ล้านล้านใช่อย่างงี้ผม20ผมว่าเดี๋ยวเปิดก่อนเลยแล้วกัน
โอ้ ครับได้ครับคุณบอง
ผมเปิดไปที่ icon TM ก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยคุณแชร์ให้ผมหน่อยดิผมไม่ได้เปิดคอมอ่ะ
เฮ้ย
เอาผมแชร์แล้วคุณเคน
โอ้ไม่บอกพรุ่งนี้เลยอะ
เอา ไม่คุณเคนคุณอยากเติมไหมคุณเห็นกิจอย่างเงี้ยคุณอยากเติมไหม
ไม่มีตัวริเวอร์ก็ไม่เอาครับเอาไหมอ่ะเอามาก็ไม่ได้เสริมทีม
อ่ะ เดี๋ยว เปิดให้คุณดูเดี๋ยวเปิดให้คุณดูว่าของแท้เป็นไงโอเคนะ
แกเล็ตเบลได้ไหม
ได้ครับนี่ไงเน็ตเวทโอ้ปีเตอร์เช็คเฮีย
เฮ้ย อ่า เช็คกันได้
ได้อยู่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  ไม่คุณโทคุณไม่ทำหน้าที่แบบกดเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยผมเลยอะไรเนี่ย
อันนี้ใบพวกนี้ผมมองว่ามันอาจจะเป็นพื้นๆป่ะเบสิกหรือเปล่า
อ๋อเหมือนคุณลืมเหมือนคุณลืมโอเค
อ่า ผมไม่ลืมหรอก
เนี่ยผมไม่ได้ stream นานคุณต้องเข้าใจดิโอ้โห
ระวังเป็นมะเร็งรังไข่นะบอลผมพูดจริงเล่นแป๊ะเฮียอะไรล่ะเวียร่าปะเนี่
เออ
คิดถึงพี่โทนะครับเย็นเย็นไม่มี
ยตัวเนี้ย
เฮ้ย
ใครให้ดูเลย
อืม
น้องๆคิดถึงโอ้ยมาเกเลเล่โคตรกากเลยอะแต่ละตัวเอาจริงๆนะพวกโดองโดอ้วนน่าจะเข้ามาได้แล้วเนาะเทียมอะ
พี่คอส
อืมเอออยากเห็นมากเลย
จริง
อ่ะผมไปที่ใบนี้ก่อนแล้วกันนะ คุณโท
ครับผม
ไม่มีอะไรเรียกไปงั้นแหละ
คุณพร้อมหรือยังอะ ผมคุณเช็คผมเหรอ
ไม่ ยังการ์ดพวกนี้มันเขาหวังการ์ดพวกนี้เหรอผมถามจริง
ผมว่าใบเนี้ยไม่น่ามีผู้แดงเพราะว่าผู้แดงมันเปลี่ยนไปไหมคุณบอลผมไม่ค่อยเฮ้ย
คนดูเขาไม่หวังหรอก ใช่ เป็นแสนล้านขึ้นเป็นแสนล้านขึ้นครับ
อ๋อ
อันนี้ผมบวก8นะครับ บวก8โอเค
อ๋อ
อันนี้คือ200,000 ล้านถูกปะ
ใช่น่าใช่
200,000 ล้าน
สองแสนสองแสนสองแสนใช่
200,000 อันนี้คือ200,000โอเค
ชุด ถูกต้องนะครับ
200 200 B ก็เหมือน B คือ K นั่นแหละ 200K อะไรอย่างเงี้ยนะ เปิด2รอบครับหรือว่าน้องอีโรติกสนใจอีกสักรอบไหมล่ะ น้องมอสอีโรติกอ่ะสนใจสักรอบ2รอบไหมคุณอ่ะ
เออไอ้มอสมาเปิดหน่อยดิ
เออน้องเลิฟโอ้โหไอ้การ์ดเฮียหมดเลย
อันนี้มันการ์ดทางซวย
ไอ้มันต้อง เอาจริงๆนะคือผมอะไม่ได้ดูคนอื่นเลยเขาเปิดอะไรกันบ้างแม่ง ผมไม่รู้เลยเขาต้องไล่การ์ดกันไงอะผมไล่ที่อันนี้แล้วกัน
คุณใช้ความรู้สึก
นะครับ
feeling ไปคุณบ้อง
ใช่ผมคือผมเล่นเกมอันเนี้ยผมเล่นด้วย feeling แล้วผมชอบมัน
ถ้าพี่โทยอมเลียตูดผมจะให้อภัยกลับไปดูพี่โทเหมือนเดิมนะอ้วง
ผมรักมัน พี่โทมีคนบอกเขาจะให้อภัยพี่โทต่อเมื่อพี่โทไปเลียรูตูดเขาพี่โทโอเคไหม
ใครใครเนี่ยใคร
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาโดมอ่ะ ไอ้มอสบอกรอดูก่อนเดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวกูได้คุ้มมึงพร้อมเพย์เลยนะ
คิโรนา
โอ้ยดารี่บาย250ตำนานแมนยูตำนานแมนยู
เอ้ยเอ้ย อ่า
เอาจริงๆนะผมพูดจริงเว้ยกลิ่นเนี้ยไม่มีลั่นๆแน่นอน
เออ ครับผม
ไม่มีลั่นๆแน่นอนเพราะผมดูจากการ์ดนะเหมือนเขาให้ลุ้นแค่จีบาเล่อะ
เฮ้ย อ๋อ จีอาใช่เพราะมันมีเกเรตเบลกำลังมาแรง
ถ้าใครไม่ทำมาดริดก็เหงาเลยอะกิจเนี่ย
ใช่สวัสดีครับ ใช่ คือเนี่ย
โอ้
คืออันเนี้ยการ์ดอันเนี้ยคือ6 ถึง 8ใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้คือเป็นเซตที่เติมครบ 4,000
อ่า
อันเนี้ย หน่วยนับเงินใหม่ดูมูลค่านักเตะกากไปเลยทีบอกใช่ใช่มันดูน้อยใช่ไหมโอ้โหเหี้ย
มาดูสั้นเลยดู
ทีนี้การ์ดกูกากจริง เฮ้ยหมดแล้วว่ะ
คุณบอลไปบอกแกลีน่าให้เอาซียูเข้าหน่อยดิผมไม่มีตัวอัพทีมมาเนี่ย
พี่บอลครับขอดูขาหน่อยครับ
ซียูเขาบอกดีซียังไม่เข้าเลย
เกลียดไหมไอเทรนเล่นเลียพี่ซะชุ่มเลย
โอ้ดีซีก็ลงทีมผมไม่ได้แล้ว
ไอเทสมันไม่เลียกูมันด่ากู แป๊บนึง อ่ะ
แบบนี้
ดีซีเขายังไม่มาเลยคุณเคนอ่ะผมเปิดเลยใบนี้ใบ
เฮ้ยอันเนี้ย อันเนี้ย
โอ้
ละเท่าไหร่
เบื่อ
ผู้แดง
8,000 อันนี้ 8,000ผมเปิดเลย โอเค
เฮ้ย สเปน
โอเค RB
RB
แอตแลนติก
คาร์บาฮาล
โอ้
คนเชียร์
เดอมาโคเดอมาคอส
ออสการ์เดอร์มากอสเอ้ยแต่นี้เขาเปลี่ยนจากเป็นนั่นเหรอเป็นสโมสรแทนเหรอครับคุณบอล
ใช่ครับแล้วเนี่ยเห็นป่ะเลข8เนี่ยเขามีอยู่ด้านซ้ายคุณเห็นป่ะ
แล้วก่อน อ่าฮะ
ใหญ่ๆ
ถูกให้มันแบบชัด
ใช่มันเห็นชัดจะได้เตะหน้าเตะปากกันไปเลยอ่ะ
ๆอืม โอ้ย
เข้าใจป่ะครับ
โหดร้าย
HW อีกแล้วไอ้เหี้ย RB ฟูแลมใครวะ
อืม
นี่คือไม่อ่านไม่ออกหรือไม่รู้
คาสตันเย่ไงคุณบอล
คาตันเย่นะครับอ่ะ
ใช่ใช่ที่
คุณโทคุณเคนครับ
ครับ
ครับ
มันมาถึงการ์ดใบละหมื่นแล้วนะครับ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยนี่คุณ
จริงครับ
เร็วชิบหายเฮีย
เร็วเชี่ยเชี่ยครับ
เฮ้ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับเดี๋ยวขอเปิดไล่ดวงไปก่อนแต่ว่าน้องๆที่เพิ่งเข้ามาก็พี่ฝากกดไลค์ให้หน่อยได้ไหมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ
น้องๆ มีใครเล่นอาร์ทอยไหมครับ
เนาะมีทางคุณเคนจะเอาอะไรอ่ะ
ป๊อปมาป๊อปมา <laughs> เออดีอยากได้ชื่ออะไรวะฮิโรโนะ
คุณเอาตัวไหนอ่ะคุณเข้าไปในกลุ่มดิมีคนขายเยอะแยะเลย
เอาทุกตัวครับมีตัวไหนเอาหมดอะ
อาชาชีบอกเล่นคุณจะเก็บสะสมหมดเลยตัว 400% หรือว่า
เอ้ย
ตัวเล็ก
มีคนบอกว่าฮิโรโนะหน้าเหมือนลูกผมผมแบบไอ้ปูดูแม่งเหมือนจริงว่ะ
อ๋อ อ่ะขายอยู่ขายอยู่ มีคนบอกเขาเล่น sex toy อ่ะคุณเคนเขาให้
กู
โอ้โห
ความปรึกษาคุณได้ไหม
โอ้ยของดีนะ
เอาไว้ <laughs> คุณเคนชอบด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยของดีนะ
จะรั่ว มีแต่หีโตโนะไอเฮียอะไรล่ะครับ บอล happy birthday my aunt แปลว่าอะไรสุขสันต์วันเกิดป้าของฉัน อ่ะกูว่าเปิดดีกว่าน้องๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามพี่หน่อยอันนี้ใบละหมื่นนะอ๋อมันลุ้นในลุ้นนี่หว่าใบละหมื่นนะ
โอ้โหรุ่นแรก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่ว่าการดมันดูโอเคอยู่
เฮ้ย
คือผมขอไม่เอาเบล
นี่คุณกัดฟันพูดไหมเนี่ย
1กับ3ไม่เอาไม่ได้กัดฟันพี่พวกนี้ได้อยู่เบล1กับ 3ไม่เอา1กับ3กู
อ่าโอเคโอเค เฮ้ย
ลุ้นในลุ้น
ไม่เอา
คืออะไรวะเนี่ย
ฮึบ
เออเฮ้ย
ฮะ
ได้เหรอวะ
เกลือจัด
เฮ้ย
122เกลือ
เฮ้ย ใจเย็นคุณเคน
คุณเคน
ผมต้องดูข้างในก่อนดี
122คุณเคน
อันนี้ ทางอีกทางหนึ่ง
อ่ะ บวก5 ไหม
จะได้เบบวกห้า
จิบะเล่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยี่เกลือดิได้ HR
เฮ้ย
เกลือดิ
เกลือดิ
6 ถึง 8 110เลยว่ะ
นาเกลือแอทูเหี้ย
นะ
ถ้าไม่แต่ถ้าเกิดสมมติมันเป็นบวก10ไอ้บวก8มามัน125ป่ะ
ก็120มันมีปีนั้นด้วย24อาจจะ
125อุ้ยเหี้ยใบละหมื่นเนี่ยอะไรออกมาเนี่ย
ใช่
มีคนบอก HR กุยสุด
โอ้โห
ตัวว่างั้นอ่ะ
วันนี้คุณอยากได้เพลงอะไรคุณบอก
อ้าวกิจมันไม่ได้การันตีเบลหรอไม่ได้การันตีอย่างเงี้ยคือกิจไม่ได้การันตีเบล
ใช่ครับ
ผมขอใบนี้ก่อนแล้วกัน
ครับผม
อ่ะคุณโทครับ
จัดไปครับเพลงนี้อ้าว
เอบาลาไบลูครับ
ผมขออนุญาตเพลงนี้ก่อนนี่ กดไปละ
ขอบคุณครับ ด้วยมือซ้ายดุนเนี้ยแหละครับ
เฮ้ย
ที่ทิ้ง
ทำไมหน่วยเป็นดุนวะ
ซอยเปี่ยว
โอ้โห
เป็นดุนซะงั้นเป็นมือเนี้ยไป
อ่า
โอเคครับ HW
เยอรมัน
เยมัน RM แวเดอร์เบเมน
ไวเซอร์
อืมเค็มปิด
ถนัดสองเท้าปัจจุบันอยู่เวนเดอร์เบเมน
เค็มปีหมีควายครับใช้คำนี้ เค็มปีหมีควายครับ
นี่คือใบล้างสวยครับคุณบอล
มีคนบอกนี่ น้องๆแม่งนับไม่เป็นแม่งบอกนี่มูลค่าเยอะไหมล้านล้านครับน้อง
ครับผม
ล้านล้านครับดูกันไม่ออกเลยทีเดียวเชียว อ่ะอันนี้แหละเดี๋ยวผมขอเปิดเพลงเองเลยอันนี้
อ่าเอาเลย
น้องๆครับ ใครว่าคุ้มกด1เกลือกด2 ใครว่าคุ้มกด1เกลือกด2สมัย1 1 ล้านล้านไม่ดีใจหรอไม่ดีใจแล้วครับเกลือ คุ้มกด1เกลือกด2ทำไมเห็นแต่คนกด1อ่ะ ขอบคุณมากครับตอนแรกนึกว่าจะมีแต่คนแช่งขอบคุณมากที่พวกคุณยังกด1มาให้ผมเต็มไปหมดเลยขอบคุณมากครับเห็นแต่เลข1ไม่เห็นเลข2เลยขอบคุณมากคุ้มกด1กด2กดแต่เลข1ขอบคุณครับ ขอบคุณครับน้องๆขอบคุณมาก
ตา กูว่าตาเขามี
ขอบคุณครับ
โอเค
ปัญหานะคนเนี้ย
<laughs> อ่ะ
ไปหาหมอนะ
ยะ เปิดเพลงนี้เลยทุกคน
โอ้โห รีเจน โอ้โห
พี่บอลยังรับเข้าอย่างมือฮาพี่เทียนพี่โตพี่เวง
โอ้โหคุณบอลนี่คุณสุดยอดเลยเนี่ยบรรเลงได้ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลย
ได้ตัวแพงที่สุดยังรู้สึกไม่คุ้มเลยการ์ดเนี่ย
ตามสบายพี่
ไปครับ
จังหวะนี้
คลิปกูจะติดโอ้ยเฮียได้23พี่โท ไม่รู้ 8แน่เลย
เฮ้ย ปาแปง
เปิดได้ชนาทิพย์เอาไป5 ทอง
เฮ้ย 125
เออ
เปิดได้ชนะทิพย์อะไรอ่ะเฮ้ย2 ล้านล้านนะ
อะไรฉันเลิก
ก็ดีนะ 125เนี่ยที่คุณบอกเลยการันตีขั้นต่ำ
2 ล้านล้านนะ ปาปิ้น
<chuckles> ปาแปงครับ <chuckles>
แต่ทำไมมันดูแบบไม่ค่อยดีใจยังไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยนีดมาร์เก็ต
มีคนรับด้วย ทำไมผมแบบรู้สึกไม่ค่อยดีใจอ่ะ2 ล้านล้านอีก1 ล้านล้าน3 ล้าน4 แสน
ครับ
250,000 200,000ก็3 ล้าน4 ล้านล้าน
เงินเอฟอีก 2 ล้านล้าน
ตีไปได้ 4ล้านล้านอ่ะแล้วก็เงินเอ็มอีก2 ล้านล้านเป็น6 ล้านล้าน
ใช่ครับ อู้
26,000 ล้านล้าน โอเค ตามนั้น
โอเคเหรอ
<laughs> ไม่โอเค ไม่โอเคครับ
โอเคเหรอ
เอาอะไรมาโอเคล่ะครับกูจะหลุด